สวัสดีครับ วันนี้พบกับนนนี่ Channel ไข่เจียวเห็ดเข็ม เมนูทำเอง มีเห็ดเข็มมีต้นหอมนะครับผม จะทำเป็นพิซซ่าก็ได้ แต่ไม่มีชีส ใส่หอมต้น รสดี ซอส พริกไทย แล้วก็น้ำเปล่านะให้มันเยอะ ให้มันฟูๆสักหน่อย แล้วเราก็จะมาทำเครื่องเทศต้มยำ เผาพริก เผากระเทียม เผาหอม เผามะเขือเทศ ให้มันหอม เริ่มไหม้แล้ว ใส่ตะไคร้ ข่า นี่ครับ เครื่องเทศที่เผาไว้ ใส่ลงไปเลย หอมแดงกระเทียมพริก มะเขือเทศ พอน้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน อืม นี่ใส่ลงไปเลย ตะไคร้ใส่ลงไป คะน้อใส่ลงไป คะน้อต้มยำ ใส่สองก้อนนี่ดีคักเนาะครับเนาะ นี่แครอทก็มีครับ ใส่แครอทลงไป หั่นเป็นลูกเต๋า อืม เริ่มหอมแล้วครับ นี่ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย เนื้อไก่สับ นี่ตามด้วยมะขามเปียก เรามีส้มตำด้วยนะครับผม ก็ใส่ยอ ใส่ยอลงไปด้วย หมูยอ นี่ต้มดูต้ม ปรุงรสด้วยน้ำปลารสดี ชูรส ตบท้ายด้วยต้นหอมนะครับ นี่เราก็เราจะมาทอดไข่ ใส่พริกลงไปด้วยมีสีสัน ทำไฟอ่อนๆนะครับ ทอดไข่ นี่ส้มตำเราตำกระเทียมพริก ใส่ผงชูรส ป้องกันไม่ให้เขากระเด็น ก็มะเขือเทศ ใส่เครื่องเทศเยอะๆครับ จะได้อร่อย ไข่เริ่ม เริ่มฟูแล้ว แต่ก็ทำส้มตำต่อน้ำปลา ปลาร้าแม่ประนอมครับผม ใส่มะเขือลงไปด้วย จะได้หลากหลาย ไข่เจียวกลับด้านสักหน่อย นี่ ต่อด้วยส้มตำ ยั่วยั่วยั่วจังหน่อยครับพี่น้อง ใส่ยอลงไป จริงมันต้องมีผักลวก แต่นี่เรารีบ เมนูวันหยุด อะไรก็ฉุดไม่อยู่ ใส่หอมลงไปด้วยครับ จะได้หอม ไข่เสร็จแล้ว นี่เป็นไงล่ะ ว้า ต้มก็เสร็จแล้วครับผม ต้มส้ม ต้มยำนี่เองนะครับ ต้มยำธรรมดา อืม เมาเมาค้างมานี่กินเนี่ย โอ้โห นี่เลย ต้มยำไก่ ส้มตำ ไข่เจียว เห็ดเข็ม สวัสดีครับ